สวย
ดับไวครับดับไวออกดีครับเบสโทโบยามแม่ลูดซ้ายขึ้นมาจานโอ๊ตครับ เอกสิทธิ์ตามสายขวาลูดซ้ายขึ้นมานะครับเห็นแล้วโอ้โหได้มาสามสี่ลำครับ
โอ้ย ผมไประทึกก้อนกลางเหลือเกิน มาทุกเลนตอนนี้พี่ออสลิฟต์คิวรี่ออกขวา ช้อนลายอย่างนี้ไปกันแบบ safe safe ก่อนครับไปลุ้นกันตรงลงเขายูเทิร์นดีกว่า
นานๆจะได้ออกโค้งเนินเต็มครับ ก่อนหน้านี้นะทั้งวันซ้อมวันวันแข่งสนามแรกออกเต็มไม่ได้
ชื้นทั้งวัน
ออกเต็มนี่หันหน้ามองเพื่อนเลยครับกลับหลังหันแวบ
เอ้ยเอ้ยพี่ออสโอ้โห
ออสเปิดออกมาครับ
พี่ออสเปิดขวายาวครับ ยังไม่เข้าแถวเรียงหนึ่งก่อนจะเข้าร้อยอาเบสไปแล้วเบสไปยาวแล้ว
เบสตามด้วยต้นของมันเร็ววาลิสมาดับสามครับ
โอ้โหก้อนนี้ครับกลุ่มก้อนนี้กลุ่มก้อนนี้หายไปคำเดียวเท่านั้นเอง
อย่าเรียกก้อนดิ เรียกกลุ่มได้ไหมเรียกกลุ่มพออย่าเรียกเป็นก้อน
อ้าวแปดร้อยวิวแล้วแชร์ไปครับดันขึ้นไปครับ
โอ้โหเบสโอยามนี่ไปยาวครับ
โอ้พี่ออสติดอยู่ในกลุ่มสองครับตอนนี้
ข้างหน้านั้นเป็นโอ้หมายเลขห้าสิบครับ
ห้าสิบ
ณัฐพงศ์ครับณัฐพงศ์เชิดชู
พี่ออสปิ้นออกมาเล็กน้อย
โอ้ ยแม่นี่สะดุด
เด้งปึกปักไปต่อครับโอ๊ตโอ้โห
เมื่อกี้นี่แหนบกระดกเลยนะฮะ
ยังไม่กระดก
โอ้ ล้อหลังสายตกล้อหลังซ้ายตกไปนี่
ตับ ตับตับแหนบรัดไว้แน่นปลอดภัยไปต่อโอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวกลับไปนี่ทีมช่างต้องดูเหล็กมัดแหนบมาแล้ว
มาแล้ว ออนลิควิดชิดในบานขวาลายนี้ได้เปรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกก่อนดันก่อนครับยอดเรียกว่าหนีจากกลุ่มพลวันอ่ะเอาตัวรอดตั้งแต่สองรอบแรกก่อนผมไม่ไหวแล้วเว้ย
อุ้ยแล้วตรงนี้มุดขึ้นมาครับแม่เอ้า
โอ้ย อยากอยากหลบหลบเพื่อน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 
ยังยังยัง ไปครับเดี๋ยวนะรถ รถอาจารย์โอ๊ตที่เบรกที่ เอ บี เอส ยังทำงานอยู่นะไฟกระพริบติดเลยนะ
นี่ครับหมายเลขสามสิบเก้าครับออลิควิดโมลี่ครับ ขึ้นมานำในกรุ๊ปสองครับ
อาจารย์โอ๊ตกำลังโดนสับไปสู่ตรงไล่บี้อยู่ครับนี่หมายเลขเก้าสิบเก้า อาจารย์โอ๊ตเนี่ยน่าจะลอง น่าจะลองในเรื่องการปรับจูนตัว ดี แม็ก ตัวนี้แหละ
อ่า ไล่ไล่ซอฟต์แวร์ remap กล่องใช่ไหม
ใช่ รถนี่ใหม่มากๆระบบช่วยเหลือระบบควบคุมการทรงตัวระบบความปลอดภัยที่ยังติดอยู่เบรกหลังๆนี่ คาปากติดเลย
ตึ๊ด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 เออ
เนี่ยฮะแป๊บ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 
เอส เค หก คันนี้ครับหมายเลขสองครับ
นี่ไม่มีอะไรฮะ
ฮะ
สายไฟเบรกช็อต
ไม่มีไอ้บ้า
ถ้าแตะเบรกแล้วไฟไฟหน้าติด ทั้งหมด สิบห้ารอบสนามผ่านไปแล้วสองรอบครับผู้นำยังคงเป็นธนพลชูเจริญผลครับ ตอนนี้แปดสิบแปดวลิตอ่อนระยับอยู่ในอันดับที่สี่ โดนณัฐวุฒิแซงขึ้นไปครับ
โอ้โหโอ๊ตครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ยอดวิวเราอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบวิวเวลานี้ขอบคุณทุกท่านครับมา ขอบคุณที่แชร์งานดีๆแบบนี้ออกไปครับในรุ่นของสยามทักครับ
พัชชัยณัฐวุฒิวริศ เนี่ยผมว่าต้องมีแผนดูอาจารย์โอ๊ตกับวลิศเนี่ย เอส เค ซิก ทีมเดียวกันแล้วใช้อีซู
รอจังหวะเหรอ
โมเดลตัวนี้เนี่ย
รอเออ
ผมว่า จาก circuit สู่สู่ รถใช้งาน
อ่า
คงมีแบบมีไฟล์มีจูนดีๆออกมา
ปล่อยไฟล์ดีๆออกมาใช้งานกันใช่ไหม
อ่าเบสไปไหนแล้วฮะ
เบสนำไก่ไปหน่อยครับ เบสไปอยู่ชายเดี่ยวครับเบสเป็นชายเดี่ยวตอนนี้
นู่นน่ะ ลอดสะพานสิงห์ไปแล้วนู่น เกลียดฟอนต์เลขเจ็ดตัวนี้จริงๆครับ
ทำไมอ่ะ
ดูดูกี่ทีก็เป็นเลขหนึ่ง ของวลิตนี่ใหญ่ไปไหนครับแปดแปดนี่นะ
แปดแปด
หวดไปครึ่งฝากระโปรงครึ่งกระจกหน้าแล้ว
เอ อ เอาเว้ย
เก้าสิบเก้าสิบห้ามารัต
ตอนนี้อ่ะดูเวลาให้ เร็วสุดอยู่ที่หมายเลขสิบห้าครับหนึ่งนาทีสิบสี่ครับ
เอาแล้วแล้วจูนไบโอ๊ตแซงขึ้นมาได้ครับแซงสัมฤทธิ์ขึ้นมาได้แล้วตรงนี้ครับแล้วได้ไหมในสัมฤทธิ์
เฮ้ยเฮ้ย ยัง ยังโดนคืนเปล่า
ชูดหนีออกไปแม่สัมฤทธิ์ชูดออกมาดีกว่าครับจานโอ๊ตเบรก เอ บี เอส ทำงานอีกแล้ว ก็เน็ตครับเน็ตครับเน็ตครับ
ดันดันครับ
ไฟหน้ายังใหม่อยู่นะใจเย็นๆ
Daytime Running Light ยังติดอยู่เลยเห็นไหมน่ะ
โอ้โห อ้าวแต่ว่าที่ไล่หลังมาเขมรัฐขอนพุทธาครับแอบมาด้อมด้อมมองมองอยู่ข้างหลังอาจารย์โอ๊ต
เปิด ดี อาร์ เอส เลยครับพี่
อ๋อพอดียังไม่อยู่ในวิเดียวกันนะฮะ
ไอ้บ้า
ได้ดูไหมเมื่อคืน
ดูโอ้โหดึกขนาดนั้นให้อยู่ดู เออไม่รู้ผลเลยอ่ะ
ใหญ่เพิ่มครับ
มาจังหวะเดียวกันโอ้
โอ้ยดู
ยบอกแบบนี้
แม่ ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับเขมรัฐขอพุทธาบอกแล้วครับนี่กระโดดจิกมาข้างหลังอาจารย์โอ๊ตเมื่อสักครู่ครับ
แล้ว แล้วได้ไหมนะ โอ้รีโวขย่งขย่งแซงมาหนึ่งรอบหมายเลขเก้าสิบห้า
โอ้ มันมาหลายอาการเลยฮะขย่งปิ้นด้วยเมื่อกี้
ขย่งปิ้นขย่งกลับมา
ขย่งปิ้นและเอี้ยวกลับ
รอด ข้างในชกพวงมาลัยเละเทะหมด อ่าโดนสิครับโดนสิครับท่านี้
ห้าสิบห้าผู้ใหญ่เพิ่มยังไง
โดนไหม โอ้ยกดคันเร่งก่อนโอ้ย
ไป นี่อ่ะอ๋อหมุนครับแบบนี้โอ้ยสวยงามครับก็ตบมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ได้แก้ขวาแก้ซ้าย พร้อมครับ ใจเย็นใจเย็นเผาคันเร่งโอ้โห
อุ้ยแก้ไปสี่ทีครับเมื่อกี้หมายเลขเก้าสิบเก้าโอ้โหสัมฤทธิ์อู่ทองคำ
สามลิตรผลไปที่เรียบร้อยครับตอนนี้
ทีมงานเตรียมเคาน์เตอร์เพจได้ด้วยฮะ
หัวเข่าเขียว
หัวเข่าเขียวนวดลงนวดไหลเมื่อกี้แก้ไปสี่ทีเมื่อยหมดแล้ว
โอ้ยชกพวงมาลัยไหลเคล็ดเลยเมื่อกี้
อ่าบอกแม็กแซง นำแฮมคว้าโพโอเค
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โห
รู้เรื่อง
เจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วริคาโดเป็นไงว่าฝากผลไหมครับเอ้าทางบ้านครับยังเหลืออีกการแข่งขันอีกสิบเอ็ดรอบด้วยสยามทักครับอยากเห็น หนึ่งพัน วิวบนหน้าจอแชร์ไปให้รู้ว่ากระบะบ้านเราแรงแค่ไหนครับแชร์ไปทั่วโลกเลยครับกับสยาม จี ที ครับ อ่าดูจังหวะนี้ครับ
นี่ฮะจังหวะที่เบียดกับผู้ใหญ่เพิ่มครับ
จะ ปื
บานอะแก๊บานออกมาแล้วผู้ใหญ่เพิ่มออกมาปิดพอดีครับแกลงหญ้าเสร็จปุ๊บปิ้นขวาก่อนครับ
ด
ปิ้นขวาแล้วก็แก้ขวาครับ
แล้วปุ๊บยกหัด
แก้ขวาปุ๊บตกหลังซ้าย
แยงซ้ายแยงซ้ายแยงซ้ายหนึ่งนึกว่าจะตรงครับ
นี่ไปตกอีกทีครับเลยปิ้นซ้ายบ้าง
อยากแก้ทางขวาอีกทีปั๊บ
ครับพอปิ้นซ้ายเสร็จปิ้นขวาต่อครับ
ครับข้างหลังเพื่อนสำคัญบกไปทางไหนวะเนี่ย
ตาเหลือก เหมารัดกับอาจารย์โอตาเหลือกอยู่ครับเอายังไงเอายังไงอยู่ไม่อยู่นี่ลุ้นแทนเพื่อน
อ่ะ เอาสักข้างเถอะพ่อ อ่ะคู่นี้บัตรครับกล้องจับไม่ปล่อยครับ ไปครับไป ห้าสิบห้าเพิ่มครับ ผู้ใหญ่เพิ่มนำอยู่ตอนนี้
ผู้ใหญ่เพิ่ม เมื่อกี้ถ้าทำผมใจหายใจฟ้าผมขอขึ้นหน่อย
เดี๋ยวโดนท่าเดิมมาระวังนะ โอ้ยตรงนี้ไม่เอานะ ไปกันก่อนนะอ่าเต็มเต็มแบบอ่าตัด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 
อ่าเขมรัตเขมรัต ทางดีๆมีก็ไม่วิ่ง
โอ๊ตพี่เพิกโดนแล้วเว้ย
นี่ไงโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วครับเอาคืนแล้วครับ
ผู้ใหญ่ผมอยู่ไม่ได้แล้วพี่สำลิดบอกผมไปก่อนดีกว่า
อ่ะแล้วดูผู้ใหญ่เพิ่มมีเวลาอีกเก้ารอบเดี๋ยวมันต้องมีช็อตมันมาให้เราดู ด้านกลุ่มนี้ครับสบายสบาย clean clean หน่อยพี่เก่งอยู่ตรงนี้อยู่ในอันดับที่สามตอนนี้
ต้น อยู่สี่ครับ
ไหนไหนหนึ่งสอง
นี่ฮะต้นคอมมันเร็วก่อนแล้วก็ณัฐวุฒิ
ขยับมาแล้วอ๋อ
ณัฐวุฒิเสร็จแล้วก็เป็นวริศ เก่งอาซีเว็บ ยังมีอยู่ไหม
อยู่สิ
อ๋อ นี่ครับผู้นำครับ มือปืนรับจ้างแฮชแท็ก วางตัวรับใช้ได้ ว่าว่าว่านี่เป็นตัวขับ
มือขับมือขับ
อ่า
การตามเป็นกลุ่มนี้คืออันดับเป็นอันดับสองตอนนี้ครับสุประชัยคืออันดับที่สองเวลานี้เจ้าเบส
เอา
อยู่อันดับหนึ่ง
เอา
ไปไหนแล้วไม่รู้ตอนนี้
และตอนนี้ครับ ผู้ใหญ่เพิ่มครับเขมรัตน์รุ่นหลานมาแล้ว รุ่นหลานมาแล้วครับ ไม่ได้ฟ้า
น้าเพิกน้าเพิกผมอยู่ข้างหลังครับน้าเพิกน้าเพิกเห็นไหมครับผมตามมาตรงนี้ครับพรืดพรืด
อ้าวหนึ่งเคครับพี่ต้น
หนึ่งพันแล้วขอบพระคุณทางบ้านนะครับยอดคอนโดตรงนี้หนึ่งพันวิว
ผู้ใหญ่เพิ่มครับ
เอาเว้ย
ผู้ใหญ่เพิ่มนี่
เอาตรงๆกันหลานอยู่ไหมรอบเนี้ยเอาอยู่ไหม
โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
พี่เพิ่มพี่เพิ่มปิดลาย
โดนแล้ว นี่
ปิดลายแล้วตัวเองจะบานหรือเปล่าบานนิดนิด
ผมมีนี่จะขึ้นผู้ใหญ่เพิ่มต้องขึ้นซ้ายฮะ
ทำไมอ่ะ
กระจกแกพับแกมองไม่เห็น ถ้าขึ้นขวาแกเห็นต้องขึ้นซ้ายนี่อาจารย์โอ๊ตบอกไหนลองซิ
จ้ะมามาแล้วซ้าย
ขึ้นซ้าย ผู้ใหญ่เพิ่มไม่เห็นเว้ย
กลัวแกจะม้วนซ้ายให้เนี่ยนั่นไง
ไม่เห็นเว้ย โอ้โห
นั่นไง
ดูครับผู้ใหญ่เพิ่มนี่มาเต็มจริงๆเอาเดี๋ยวไปท่าเดียวกัน้
โอ ย
ดูครับ เอาละข้างหลังติดมาอีกหนึ่งคันครับ
ที่เห็นนี่คืออันดับเจ็ด แปด เก้านะครับไม่ใช่กลุ่มนำนะครับ
เอาละร้อยนอกเข้ามาครับ
เนี่ยเพิ่มคืออันดับเจ็ดตอนนี้ถูกไหมอันดับเจ็ด
เดี๋ยวนะเฉลิมพลเหรอ พี่กิวเฉลิมพลผลลูกอินเหรอ
ฮะ
สีเทาๆเนี่ยเบอร์สิบสามเนี่ยมานี่แล้วครับ
เปิดพิเศษมาตอนไหนเนี่ย
แล้วออก pit start มาเหรอ
ถูกเนี่ยเอา confirm นี่ไงถูกเบอร์ถูกสีถูก เจ้ากิ่วมาครับ
มามามาจากไหน
พี่พี่พี่ pit lane แน่นอนครับ
คุณจะ นี่เราตะแล้วแป๊บเขมรัฐปุ๊บเขมรัฐเอาอีกครับ เขมรัฐยั่วลุงไปเรื่อยๆครับ
เรียกลุงเรียกน้าพอได้ไหมสงสาร
ฮะ
นะเพิกนะเพิกผมมาข้างหลังแล้วครับนะ นะดูตรงโค้งนี้นะครับเดี๋ยวขวาทางตรงผมจะสอดขวาน้าแล้วครับ
ผู้ใหญ่เพิ่มใครมาเคาะประตูบ้านอยู่ไม่รู้ครับก๊อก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 
พี่เห็นนะ มาแต่
เดี๋ยวแล้ว แล้วจูนไปโอ๊ตหายไปไหนอ๋ออยู่ข้างหลัง
ผมว่ารอบนี้ถ้าเขมมารัดขึ้นนะกิ่วขึ้นด้วยเอาสิ พี่เพิ่มต้องโดนซ้ายโดนขวาจังหวะนี้เอาปะล่ะ
โอ้โห แน่นๆครับ เออ ใครแผ่วลงไปแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนจากทางตรงข้างหน้า control
โอ๊ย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 
ใจ
ดุกดิกดุกดิกมาหมายเลขห้าครับณัฐวุฒิเออ
สุภชัยกับณัฐวุฒิ ต้นเขามันเร็ว
ท้ายขยับนิดนิด
กำลังที่ตามไปแวบๆขาวแดงนั่นวริศ
โอ้โหกองเชียร์เก้าสิบเก้ากองเชียร์สำลิดมาเว้ยผู้ใหญ่เว้ยดึง
เชียร์เชียร์ยังไงวะ
เก้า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 เลยเนี่ย
เก้าเก้ากลัวเมียเก้าเก้ากลัวเมีย มันไม่ได้ออกเป็นแนวเชียร์นะครับ ออกเป็นแนวล้อ
แซวแซวบูลลี่บูลลี่
ล้อเลียนล้อเลียน
โอ้โห
นี่ครับขวางมาอย่างนี้พี่กิวไม่ใช่พี่กิวนี่ณัฐวุฒิพึ่งพงศ์ ผู้นำครับ
โอ้ยมันจะขวางเกินไปนะพ่อนะแล้วต้องหกรอบนะพ่อนะ
ผู้ใหญ่เพิ่มยังอยู่เลยผู้ใหญ่เพิ่ม ต้นของเร็วครับอันดับที่สอง
เดี๋ยวเบสไปไหนกล้องหาไม่เจอเลยเหรออันดับหนึ่งเราเนี่ย นี่ใช่ไหม
นี่ครับ
น่ามาครับโอ๊ยมันนี่ขับขับขับเที่ยวขับชมวิววะเนี่ย โอ้ออกตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับพอนำแล้วนำสบายครับไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวสข้างหลังมาเว้ย ต้นของมันเร็วมาเว้ย เริ่มดันครับพอเห็นเพื่อนครับ
แม่ setting เมื่อกี้เนี่ยผมชอบนะ
แต่ต้อง
เลี้ยวแล้วท้ายสไลด์ช่วยอย่างเงี้ยครับ
กระดิกกระดิกนิดๆใช่ไหมเอาท้ายช่วยนิดๆเนี่ยครับมาแล้วครับ
เหวอเหวอหน่อยหน่อย ถ้าแวบเราแวบเลยครับ
ก็ขับหลายๆรอบยางมันร้อนมันก็ไม่เอาเหมือนกันนะ เคยอยู่นะ
เก้ารอบ ผ่านไปครับเหลืออีกหกรอบ
นี่เราแข่งกันถึงสิบห้ารอบสนามนะครับ
แรงอย่างเดียวไม่ได้
ต้องอึดถึกทน
ถูก
อ่ามาแล้วครับ
เอาแล้วผู้ใหญ่เพิก
เขมเขมรัตแย่นะแย่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เพิกคงนึกเลยอะไรกับกูนักหนาครับแล้วขึ้นมา
โอ้ยมันโดนไม่ได้หรอมาแล้วโอ๊ตสายแล้วสายแล้วดันเด็กโบกขวาที่
แหมโบกกลับมาเจอพี่กิว
โบก กิวเฮ้ยกูไม่เกี่ยวอย่าเพิ่งใจเย็น อ้าวสนุกกันใหญ่แล้วคู่นี้อันดับเจ็ด แปด เก้ามันกันใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่เพิกหนีไม่ออกครับเขมรัตน์ก็ตามติดเลย
ตอนนี้ในใจแกบอกใครก็ได้เปิดกระจกมองข้างซ้ายให้กูที
อีกนิดเดียวละอีกนิดเดียว
ดันแล้วติดแล้ว
ผมว่ามีแลกไฟหน้ากันบ้างล่ะ ดูครับ แล้วสไตล์เขมรัตน์ไล่นี่ ไม่สนใจครับนั่นไงตูดเปิดแล้วผู้ใหญ่เพิก
ดันเข้าไปครับโอ้โห สุด limit ของ track สุด limit ของรถ
ดูครับ
ทางบ้านบอกรถไฟมาแล้วต่อไปขบวนเปิดขวาอีกหนึ่งครั้งเปิดขวาอีกหนึ่งครั้งถึงประตูหน้า ดูดีๆเลี้ยวพร้อมกันไม่โดนกันด้วยยังไม่โดนกันผู้ใหญ่เดินมาแขนมาเอาขวาโอ้โห
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เพิกนี่เกือบพาทัวร์ เลี้ยวลึกเหลือเกินใจคอไม่เหลือให้หลานเลี้ยวเลย
โอ้ย
เอาเลยครับ เรียบร้อยไฟท้ายหลังซ้ายห้อยครับ
ไปท้ายไปแล้ว สมการรอคอยครับแล้วก็ส่งไปยอดท่านผู้ชมครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนเวลานี้ เราทำได้ครับขอบพระคุณทางบ้าน
แม่กลายเป็นว่าที่มาสร้างสีสันนี่กลายเป็นคู่ของผู้ใหญ่เพิ่มกับเขมรัตน์
ไดจีบอกผู้ใหญ่อย่างเดียวปิดลายอย่างเดียวครับรีโวเอาเรื่องครับมาเชียร์กันครับสนุกนี่ชิงอันดับเจ็ด แปด เก้านะครับชิงอันดับเจ็ดจากอันดับแปดตอนนี้คือต้นกำเนิดแล้วก็กิ่วในอันดับเก้าโอ้โห
ดูครับ ถ้าเขมรัตน์แล้วโยกแบบโยกจริงจังครับ
ตอนนี้พี่กิวบอกอ่ะปล่อยคู่หน้าไปก่อนเดี๋ยวรอแป๊บ
ผู้ใหญ่เพิ่มนี่ไม่ใช่นิ่งนะ
ทำไมอ่ะ
มองไม่เห็น คือมองไม่เห็นโยกไปเถอะ กระจกพับอยู่ครับแล้วดูตอนนี้เนี่ยสายไฟโรงงานมันจะแข็งแข็งแรงที่สุด
อ่ะ
ส่วน
ของแท้โรงงานใช่ไหมกิ๊บปลั๊กสายไฟล็อกแน่นกริบ
อ่า อ่า
เออ
ยังไงเนี่ยก็ยันจบการแข่งขันแล้วคอยดูดิ
แน่ใจ
จะห้อยอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> กิว
เอาครับกลายเป็น
กิวเปิดขวามาครับ
เฉลิมพลลองบ้างครับเฉลิมพลบอกแหมก็ไม่กล้าขึ้นเหมือนกันเนี่ย เกิดตามเขมรัตน์ไปแล้วผู้ใหญ่เพิ่มคาทัวร์ขึ้นมาแล้วก็ยาวเลย
จังหวะนี้ไม่ได้ครับ
นี่ก็ยังขึ้นผู้ใหญ่เพิ่มไม่ได้ครับเหนียวเหมือนกันครับ
กิวขวา เขมรัตซ้าย
เอาถ้าออกมาอย่างนี้กิ่วขึ้นขวาครับ
ไม่ทันครับได้ไหม
สับสับ สับ ได้ไหมครึ่งคันแล้วครับ
ไม่ทันนะระยะหมดก่อนระยะหมดก่อนครับ
ทันครับครึ่งคันครับได้ด้วยครับแม่
ระยะหมดก่อน โดโอ้ ยเฉียดนิดเดียว
เขมรัตน์จะซ้อนในไหม
อ้าวไฟท้ายหลุดแล้วไฟท้ายไปแล้วครับพี่เบิร์ด
ไปท้ายเอา หายไปแล้ว เข้ากันชนหน้าใครไปก็ไม่รู้
โอ้โห แล้วมาแซงสี่หกผมมาแซงนครนำจากพร้อมกันสามคันโอ้โห
ใครนะเมื่อกี้
นครนำจากโดนแซงพร้อมกันอ้าวไปแล้วครับ
ใคร
ผู้ใหญ่เพิ่มโดนสองลำพร้อมกันแล้วไปแล้ว
โดนไปแล้วฮะ นี่ไฟท้ายขาดไปไฟท้ายหลุดปุ๊บวิ่งไม่ได้
โมเมนตัมเสียเลยนะ
ไฟท้ายหลุด balance เสียครับ
โอ้ยแย่ๆก็คิดได้นะอ้าวกิ่วขึ้นมานำเลยครับทีนี้กิ่วขยับสองตำแหน่งครับ ขยับสองตำแหน่ง จูงมือกันขึ้นมาครับพี่เพิ่งหล่นลงไปสองตำแหน่ง แล้วเหลืออีกสองรอบครับ
ผู้ใหญ่เพิ่งไม่ไม่ยอมครับผู้ใหญ่เพิ่งไม่ยอม
เหลืออีกสามรอบครับเหลืออีกสามรอบครับ
พระเขมรัตน์บอกผมนวดอยู่ตั้งนานอยู่ๆพี่กูขึ้นไปยังไงเนี่ย
มันเป็นแผนการอยู่แล้วมันเป็นแผนการอยู่แล้ว
เออ ผมนวดผู้ใหญ่เพิ่งตั้งนาน อ้าวแล้วตอนนี้ที่มีระยะใกล้เข้ามาก็กลายเป็นณัฐวุฒิครับไล่เข้าไปหาต้นคมเร็วสุภชัยคงมั่น
เอาเว้ย
แล้วสุภชัยคงมั่นติดรถช้าครับ ติดรถช้าแล้วณัฐวุฒิถึงแล้วครับ
ไหนไหนขยับกล้องแพนซ้ายโอ้โหมาแล้วเว้ย
นี่ครับ นี่ครับ น้าแมนแล้วเหรอน้าแมนถอยหน่อยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราเห็นรถใครเบอร์เบอร์ข้างหน้าเราวะ
เนี่ยมันบือบือเบอเบอเลยครับ
อ๋อสี่หกครับรถเขาเองครับ
รถใคร
นครนำจากครับ
เอาเต็ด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 อุ้ยนี่ครับปีนออกมาตรงนี้ ณัฐวุฒิลองเสียบในครับ
ลำบากล้นแล้วปิ่มเกินไปนะครับ
ได้แล้วครับ
เนี่ยเห็นไหม
แม่ต้นต้องซ้อนครับต้นคำเร็วต้องซ้อนแล้วรีบขึ้นไป
ล้นครับโดน ปริ่มแล้วมันล้นครับ
รีบขึ้นไปได้ครับแม่เอาคืนได้สวยครับ
ปริ่มแล้วมันล้นตั้งลำช้ากว่าครับเรียบร้อยครับ
อ่าเหลืออีกแค่สองรอบครับณัฐวุฒิบอกไม่ได้แล้ว
เอ้นี่ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะคนเดียวเนี่ยใครเนี่ย
ฝากตัวรับใช้หน่อย มือปืนรับจ้างครับ
พันสองร้อยวิวแล้วเว้ยเฮ้ย
เขาบอกสิบแปดออกกล้องแล้วดีใจอย่าเลย
เดี๋ยวแวะไปหาลูกพี่ผมหน่อย
ใช่
ออนลิควิดโมลี่ไปอยู่ไหนแล้วตำแหน่งอยู่ที่เดี๋ยวนะ
อ้าวใครจอดครับใครจอดครับ จอดทำไม มีผู้นำครับ
เป็นเรียกว่า
ธนพล
วันนี้เป็นมือขับให้กับทางบุญญาชลบุรีครับ
นี่ฮะเก้าสิบเจ็ด เมื่อสักครู่ที่จอดครับพิชัยครับ ไข่ไข่ปลือ
มันมีปืนหลายคัน
ผู้นำเข้ารอบสู่รอบสุดท้ายครับและอันดับที่สองต้นคมเร็วแม่ยืดระยะหนีณัฐวุฒิออกมาได้ครับถ้าอย่างนี้ก็พอจะหายใจหายคอได้โล่งหน่อย
โอ้โห เดี๋ยวนะ เวลาจริงๆณัฐวุฒินี่วิ่งพอกับหัวแถวเลยนะแต่โดนแกประยะห่างเยอะไปหน่อยครับ
ครับ
แข่งจบรถสวยชิวชิวผู้ใหญ่ไก่จัดให้ มือขับมากฝีมือครับเบสเทอร์โบยามครับแร็กก็ได้เซอร์กิตก็ได้ ขอบคุณทางบ้านครับขอบคุณแฟนคลับสายกระบะตัวแรงสยามทีทีครับที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไปขอบพระคุณมากๆทำให้โลกได้รู้ว่ากระบะแรงๆงานดีแบบนี้ก็ยังมีอยู่ครับ สุดจัดครับวันนี้สุดจัดจริงๆทั้งการแข่งขันทั้งผู้ชมทางบ้านครับมันไปด้วยกันแบบนี้กับเช้าวันอาทิตย์ครับในรายการ พี ที Megathon Racing Series
สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะผู้ใหญ่เพิกบอก
ประหลัดไม่มา
ประหลัดไม่มาผู้ใหญ่ไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีเวลาต้องแวะไปคุยกับผู้ใหญ่เพิ่มเป็นยังไงแม่เพ่วันนี้
และนี่ครับ ธนพลชูเจริญผลครับในเรสที่สองคว้าอันดับที่หนึ่งไปได้เช่นกันอันดับที่สองนั้นเป็นสุภชัยคงมั่น อันดับที่สามเป็นณัฐวุฒิครับ ณัฐวุฒิพึ่งพรหม
Double double winner ครับกับเบสครับ
อันดับสี่ครับคันขาวแดงครับวริศอ่อนระยับครับ ไปหาเดอะแก๊งเดอะแก๊งเขมรัตหน่อยเดอะแก๊งเขมรัตยังไงโอ้พี่กับผู้ใหญ่เพิ่มมาเลย
อันดับ อันดับกลุ่มเจ็ดแปดเก้านี่เป็นไงบ้าง
มานี่มา
โอ้โห
อันนี้ออกแนวโชว์อะไรครับ อันนี้เป็นรอบเป็นรอบ
เก็บ
cool down
เหลืออีก race หนึ่งนะสยามทรัคนะเหลืออีก race หนึ่งนะยังไม่หมดหน้าที่นะ
แสดงว่า ต้นผมมันเร็วนี่เลสหน้าเปลี่ยนยางแล้วเฮ้ยแข่งจบแล้วนะเบส
พอมั้ง
ยังยังลอยร้อยอากันอย่างนี้อยู่เลยฮะ
พอแล้วมาดูมันดูมัน
เนี่ยแข่งจบอารมณ์ไม่จบครับ
มาแซงกันรอบนี้ไม่ใช่ดิใช่ป่ะ
เวิร์บและชนป๊อกกี้รอบนี้จะเก็บสักสี่พันเลยนะ เดิมเก็บสองพัน
เออ
แล้วชนรอบ cool down ได้เอาสักสี่พันให้เข็ดหลาบ
เออ อะไร victory lap กันนะรับตรงไปแล้วครับเบาได้เบาจากนี่จอดเฮ้ย
ใช่
มองไม่เห็นเบอร์นะ
ผู้ใหญ่ภาค
ใช่ป่ะ
ผู้ใหญ่ภาคมาทำอะไรตรงนี้
อันฮะเหรอ
ไม่จบเหรอผู้ใหญ่เพิก
แค่ไฟท้ายหลุดไปต่อไม่ได้เลยเหรอ
balance มันเสีย ไม่รู้
เออ
เอ้าเขมรัต
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมครับ ในจอตอนนี้หมายเลขเก้าสิบห้าคือเขมรัตน์ ภาพก่อนหน้านี้คือผู้ใหญ่เพิ่มที่ไล่บี้ไล่แซงกันมาครับปรากฏ ว่าไม่จบการแข่งขันเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูเหตุและผลครับตอนนี้ครับไปดูภาพไฮไลท์ความมันของสยามทรัคกันก่อนจะกลับมาดูผลการแข่งขันครับ
ไม่เกี่ยวต้มเหรอ แอปไก่ทำพิเศษแปดเองเลยนะ
อืม
แอปผักบุ้งอ่ะ เรากินข้าวอยู่
หน่อยตักข้าวกูหน่อยเนี่ย กินข้าวสวยดีกว่าหน่อยไม่ต้องเยอะหรอก
ข้าว ข้าวยิบเลย เป็นไง ตื่นแล้วเหรอ ไปนอนอีกวิทยาไปนอน ที่ว่าอากาศน่านอนเลยฝนตกเลย
ตาไม่เห็น
นะ ยัง นี่คือเราไม่รู้
อ๋อเลือกไม่ถูกเลยทั้งถั่วทั้งผักบุ้ง
ผักบุ้งมันน้อยไงเลยเปิด จับนี้
เอาละครับบรรยากาศ